พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ อย่างที่ผมได้กราบเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า ผมจะทำหน้าที่ในการรายงานให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ถึงการทำงานในแต่ละวัน นับตั้งแต่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง และเป็นภารกิจสำคัญของรัฐบาลและศอฉในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันในบ้านเมืองของเรา วันนี้ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า ภารกิจของรัฐบาล และของทุกหน่วยงาน ยังคงเหมือนเดิมตามที่ได้ประกาศไว้ และผมทราบดีครับว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนทั่วไป ที่ได้ติดตามข่าวสาร ทราบดีว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ผมขอเรียนว่า วันนี้นั้น ทางรัฐบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้พยายามเดินหน้า น้องประชาชน ออกหมายจับ บรรดาแกนนำ ผู้ซึ่งเป็นผู้ยั่วยุ ให้เกิดความรุนแรงและการกระทำที่ผิดกฎหมายเพิ่มเติมอีกสิบเจ็ดราย ขณะเดียวกัน ก็เห็นได้ชัดเจนครับว่า บรรดาผู้ชุมนุมซึ่งได้ทำผิดกฎหมายนั้น ก็ได้แสดงออกอีกครั้งหนึ่งถึงความเหิมเกริม และไม่เคารพกฎหมายของบ้านเมือง ได้ได้มีการเคลื่อนขบวน เพื่อที่จะเข้าไปยึด สถานีไทยคมเพื่อบังคับให้มีการเปิดสัญญาณให้กับ พี ที วี ซึ่งได้มีการถ่ายทอดการเคลื่อนไหวชุมนุมในลักษณะที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในลักษณะที่ทำให้เกิดความรุนแรง ในลักษณะที่ทำให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างกว้างขวาง อย่างที่กับผมได้กราบเรียนกับพี่น้องประชาชนไปแล้ว เจ้าหน้าที่นั้นได้พยายามที่จะต้านทานครับ แต่ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ได้ติดตามข่าวสาร ก็ได้รับทราบ ว่า ไม่ประสบความสำเร็จในภารกิจดังกล่าว ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนครับว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ผมทราบดีว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ซึ่งหลายคนได้สะท้อนความรู้สึก มาที่ผมครับ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกท้อแท้ รู้สึกเจ็บปวดกับภาพที่เกิดขึ้น ว่าแทนที่จะได้เห็นการบังคับใช้กฎหมาย กลับกลายเป็นว่า ผู้ที่ปฏิบัติการละเมิดกฎหมายต่างๆนั้น กลับสามารถที่จะทำอะไรตามอำเภอใจได้ ผมขอกราบเรียนครับว่า โดยส่วนตัวของผม ก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากพี่น้องประชาชน ที่ได้สะท้อนความรู้สึกดังกล่าวเข้ามา แต่สิ่งหนึ่งซึ่ง ผมบอกได้ก็คือว่า ความรู้สึกที่พี่น้องประชาชนสะท้อนมาไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังความเจ็บปวด ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เป็นเรื่องที่บุคคลเหล่านั้น สนับสนุนผมหรือรัฐบาลครับ แต่สิ่งที่เป็นความเจ็บปวด ก็คือความรู้สึกที่ต้องการจะเห็นความถูกต้อง ได้รับชัยชนะ และต้องการที่จะเห็นกฎหมายของบ้านเมืองของเรานั้น มีความศักดิ์สิทธิ์ ผมจึงขอยืนยันและกราบเรียนครับว่า ไม่ว่าใครจะรู้สึกท้อถอยอย่างไร ผมและผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองทุกคน ไม่มีสิทธิ์ท้อถอย และจะต้องเดินหน้าในการทำให้บ้านเมืองของเรานั้น ปกครองด้วยกฎหมายครับ นี่คือภารกิจเดียวที่เราจะต้องทำ ส่วนปัญหาอื่นๆจะเป็นปัญหาการเมืองหรือปัญหาอื่นใดนั้น จะต้องเป็นเรื่องที่แก้ไขกันทีหลัง ดังนั้นวันนี้ ศูนย์อำนวยการ แก้ไขสถานการณ์ ก็ยังเดินหน้าทำสิ่งนี้อย่างเต็มที่ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาผมได้กำชับ กับบรรดาข้าราชการทหารตำรวจทุกคน ว่าภารกิจนี้นอกจากเราไม่มีสิทธิ์ที่จะท้อแท้แล้ว เราไม่มีสิทธิ์ที่จะล้มเหลว เราต้องเดินหน้าเพราะสิ่งที่เราทำนั้นเพื่อรักษาระบบของบ้านเมือง เพื่อรักษากฎหมายเพื่อรักษาสถาบันหลักของชาติ ผมยืนยันครับว่า บุคคลผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนในขณะนี้ ไม่มีใครท้อแท้ พร้อมที่จะเดินหน้าเพราะเรารู้ว่าภารกิจที่อยู่ข้างหน้านั้นยิ่งใหญ่และสำคัญ ไม่มีสิทธิ์ที่จะถอยออกไปจากภารกิจตรงนี้ได้ ผมย้ำกับพี่น้องประชาชน ทั่วไปอีกครั้งหนึ่งครับว่า เราจะเดินหน้าในการที่จะแก้ไขสถานการณ์โดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกันก็ขอย้ำไปยังบรรดาผู้ที่กระทำผิดกฎหมายครับ ว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้น เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม และการกระทำทั้งหลายเหล่านี้ไม่อาจนำมา ซึ่งความสำเร็จ หรือความสุข ของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เลยในสังคมนี้ ผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องครับว่า แน่นอน เมื่อเช้านี้ พี่น้องประชาชนจำนวนมากและผมมีความคาดหวัง วันนี้ อาจจะเป็นวันที่เราผิดหวัง แต่เหตุการณ์ยังไม่จบครับ และผมเชื่อมั่นครับว่า หากเราดำรงอยู่ในความถูกต้อง ปกป้องกฎหมายและระบบของบ้านเมืองของเรานั้น ในที่สุดเราจะต้องได้รับชัยชนะ ผมขอยืนยันที่จะนำพาบ้านเมืองและระดมสรรพกำลัง ของเจ้าหน้าที่ทั้งหลายและขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่จะเดินหน้าปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงต่อไปสวัสดีครับ